วิริเยนะ ทุกฺขมจฺเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ได้ เพราะความเพียร ความเพียรถือว่าเป็นหลักธรรมที่สำคัญในพระพุทธศาสนา อันนำมาซึ่งปัญญา เพื่อใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสงบสุข ความเพียรนี้ต้องหมั่นสร้างสม ฝึกฝนตนให้มีสติ มีวิริยะ มีขันติ เพื่อนำพาตนไปสู่ปัญญา เข้าใจแจ่มแจ้งในทุกข์ หรือเข้าใจปัญหาที่เกิดแก่ตนในที่สุด ความเพียรคือความพยายาม คือความตั้งใจในการทำสิ่งที่ดี สิ่งที่ถูกต้องสุจริต ด้วยกุศลจิต อย่างไม่ลดละ หรือท้อถอย ขอให้ท่านทั้งหลาย พึงประพฤติปฏิบัติตนด้วยความเพียรอันเป็นกุศลด้วยกันเถิด